วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของสมองพิการนะคะ ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอวันนี้ทำไมเรามาชวนคุยเรื่องนี้กันคะ
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สังคมต้องรับรู้อะครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อถ้าเราสมมุติเราเราคลอดนะมีมีลูกสักคนหนึ่งน่ะแล้วออกมาแล้วลูกไม่ปกติที่เรียกว่าไม่ครบสามสิบสองใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อ่าบางทีออกมาแขนขาอ่อนแรง หรือบางทีออกมาแล้วรู้สึกว่าเลี้ยงไปสักพักพัฒนาการช้าไม่เหมือนเด็กปกติอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราจะต้องเรียนรู้และอยู่กับเขาแล้วก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องให้กำลังใจคนที่ดูแลนะครับรวมถึงเราก็จะต้องพาเด็กไปรับการตรวจแล้วก็ไปทำการฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดต่อเนื่องครับ
ค่ะคำว่าสมองพิการนี่ก็คือวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเป็นเด็กที่อยู่ในครรภ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยใช่ไหมคะคุณหมอคือความพิการของเขาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่พอออกมาเราถึงจะรู้ได้ว่าเขามีความผิดปกติหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราไปฝากครรภ์เนี่ยนะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเราถ้าเราขาดประจำเดือนตรวจแล้วพบว่าตั้งครรภ์ต้องรีบไปฝากครรภ์ให้เร็วที่สุด
อย่างนั้นเหรอคะ อา ค่ะ
ในโดยเฉพาะสิบสองสัปดาห์แรกหรือสามเดือนแรก
อืม
เพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงสร้างอวัยวะนะครับ
อ๋อ
นี้ถ้าเราไปช้าแล้วเนี่ยมันก็มาแก้อะไรก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสาม
ค่ะ
สามเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วงที่เด็กกำลังสร้างอวัยวะอยู่ในท้องแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารีบไปคุณหมออัลตราซาวด์ดูในช่วงเวลาหนึ่งก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่าเออเริ่มมีความผิดปกติไหมหัวเริ่มโตผิดปกติหรือเปล่าคือเด็กบางคนในในในท้องเนี่ยหัวจะโตกว่าเด็กปกติเพราะน้ำมันเกินในน้ำคั่งอยู่ในสมอง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็จะทำให้เนื้อสมองจะเล็กลง
อืม
เนื้อออกนะครับสมมุติเรามีเรามีอยู่ก้อนก้อนหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ามีเนื้อกับน้ำถ้าน้ำเยอะเนื้อก็ต้องน้อย
อา
อ่าเนื้อน้อยก็คือเนื้อสมองน้อยนะครับเพราะฉะนั้นออกมาก็อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของพัฒนาการด้วยทีนี้ถ้ารู้ตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยก็จะต้องคุยกับผู้ปกครองต้องคุยกับพ่อแม่แล้วครับ
อื ม อืม ค่ะ
ว่าเกิดมาจะต้องดูแลอย่างไรนะครับก็บางครั้งพ่อแม่ก็ตัดสินใจยุติตั้งครรภ์
ค่ะ อื
นะครับในช่วงถ้าออกมาแล้วอาจจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ม ค่ะ
แต่ในกรณีนี้ที่ที่กำลังจะพูดวันนี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ไปฝากครรภ์เลยสิ
อามันจะ
แล้วรอคลอดเลยอ่ะ
เป็นยังไงใช่ไหมคะคุณหมอ
นะซึ่งก็ยังมีอีกนะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ายังมีคนที่แบบว่าทำงานแล้วก็
ค่ะ เออ
ดูแลตัวเองไม่ไปฝากครรภ์อะไรเลยแล้วก็มาคลอดแล้วในที่สุดมันก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นมา
อื ม
เยอะแยะเลยนะครับก็เลยอยากให้เชิญชวนว่ายังไงก็ต้องไปฝากครรภ์เพราะคุณหมอเขาจะได้อัลตราซาวด์ดูเขาจะได้มีการเจาะเลือดตรวจหาเชื้อ
ค่ะ อืม
จะมีคำแนะนำว่าจะทำยังไงไม่ให้คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
เพราะการคลอดก่อนกำหนดเด็กก็อาจจะตัวเล็กหน่อย
อืม
ปอดยังไม่เจริญสมบูรณ์เต็มที่ก็ต้องมาอยู่ในตู้อบ
ค่ะ
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เด็กคลอดก่อนกำหนดก็มีส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของสมองพิการได้เหมือนกัน
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าการไปฝากครรภ์นะ
ม
แล้วการก็ดูแลต่อเนื่องให้ดี
ค่ะ
นะครับ ดูแลตั้งแต่ตั้งครรภ์ให้ดี อย่าให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดด้วย
ก็คือการที่เราจะตั้งครรภ์ เราจะมีลูกออกมาสักคนหนึ่ง แต่ละคุณพ่อคุณแม่เองก็คือต้องคุยกันแล้ว คนในครอบครัวต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ครับ
การไปหาคุณหมอนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่คลอดมาแล้ว คุณหมออยากชวนคุณหมอคุยต่อว่า เรื่องของพัฒนาการเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเสริมมาแล้วว่า อ่ะ เขาอาจจะพัฒนาการช้า
ครับ
แล้วการที่เราจะดูแลเด็กคนหนึ่งที่เขามีความผิดปกติทางด้านสมองเนี่ย
อือฮึ
คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้ชมคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าการที่เด็กคลอดออกมาแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องควรจะพาไปตรวจตามนัดใช่ไหม คุณแม่ไปตรวจหลังคลอดก่อน ตัวเด็กก็ไปตรวจหาคุณหมอเด็ก
อา
นะครับ เช่นจะมาฉีดวัคซีน มาประเมินดูเรื่องของพัฒนาการนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของน้ำหนัก เอ่อความยาวเด็กสมบูรณ์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
รอบหัวรอบอกเป็นอย่างไร
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเปิดสมุดคู่มือของคุณแม่ จะมีสมุดเล่มสีชมพูที่ทั้งประเทศเราใช้กันนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะบอกเลยว่าเด็กหนึ่งเดือน สองเดือน สี่เดือน หกเดือนควรจะทำอะไรได้ อย่างน้อยเราก็ควรจะต้องดูตามนั้น
อืม
เด็กควรจะเริ่มจ้องตา
อาสบตา <chuckles>
คนอื่นสักกี่เดือน
ค่ะ
นะครับ ควรจะชันคอได้ ไม่คอตกสักกี่เดือน ควรจะพลิกตะแคงได้สักกี่เดือน
อืม ค่ะ
ควรจะคืบคลานได้สักกี่เดือน อะไรเงี้ย เราต้องดูตามเกณฑ์ของที่ที่ในในสมุดเล่มนั้นบอกไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มล่าช้า ยังไงก็ตามก็คุณหมอเขาจะเป็นคนแนะนำเองครับว่าต้องกระตุ้นพัฒนาการอย่างไรนะครับ
อื ม ค่ะ
ต้องยอมรับว่าสมองพิการหมายความว่าสมองบางส่วนอาจจะขาดเลือดไปเลี้ยง อาจจะมีเลือดออกอยู่ในหัว
อืม
อาจจะมีความผิดปกติอยู่ในบางส่วนของสมองก็ทำให้มีการอ่อนแรง
ค่ะ
เด็กบางคนออกมามีชักเกร็ง มีแขนขาที่ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนปกติ
อืม
ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ปกติ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นโตขึ้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ เดินไม่ได้
อื
อาจจะนั่งลำบาก อาจจะกลืนลำบากนะครับ
มค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องมาสู่ของการกระบวนการของการกายภาพบำบัด
คุณหมอคะ เขาบอกว่าเอาเวลาที่เราได้ยิน อ่า เรื่องของการเสริมอาหารสมองให้เด็กๆ หรือว่าการทานอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริม ในมุมนี้คุณหมอมีแนวความคิดหรืออยากแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองยังไงบ้างคะ
อ่าฮะ
ว่ามันเสริมได้ไหม
จริงๆจริงๆเอ่อเสริมได้ครับ แต่ขอให้หลังหกเดือนไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ในนมแม่ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
เพราะฉะนั้นก็คือนมแม่ก็คืออาหารที่วิเศษที่สุดแล้วสำหรับเด็กนะครับ
อืมค่ะ
มีทั้งสารอาหารที่สมบูรณ์แบบนะครับมีความผูกพันที่จะได้รับเมื่อเมื่อเด็กอยู่กับคุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดในหกเดือนแรกส่วนส่วนหลังหกเดือนจะเสริมได้นะครับอาจจะเสริมเป็นเนี่ยกล้วยบดบ้างก็ได้อาจจะเสริมเป็นอาหารเสริมที่มีตามท้องตลาดก็เสริมเสริมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ก็ควบคู่กับการแนะนำจากคุณหมอจะได้แบบว่ารักษาได้ถูกจุด
ครับ
หรือว่าดูแลเขาได้สมพัฒนาการนะคะ สุดท้ายนี้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ตอนนี้อาจจะมีลูกแล้วยังไม่คลอดหรือแม้กระทั่งวางแผนที่จะมีครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ความผิดปกติของสมองเด็กค่ะ
ครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากให้ลูกออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดนะครับมีสติปัญญาที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นขอให้อยู่ใกล้ชิดคุณหมอให้มากที่สุดดูแลตัวเองให้อย่างสมบูรณ์กินกินอะไรเนี่ยลูกก็ต้องได้แบบนั้น
ค่ะ
ถ้าพ่อแม่สูบบุหรี่เกิดอะไรครับมันก็มีควันมีอะไรที่เข้าไปสู่เด็กเด็กก็อาจจะตัวเล็กแล้วก็ไม่แข็งแรง
อา ค่ะ อืม ค่ะ
นะพ่อแม่ดื่มเหล้าก็ยังไงก็เด็กก็จะได้แบบนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักลูกเราต้องทำตัวตัวเองต้องเป็นตัวอย่างที่ดีครับตัวเองก็คือคนที่จะสร้างลูกขึ้นมาแล้วเมื่อเขาเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้องค่อยๆเลี้ยงดูเขาอย่าใช้อารมณ์อย่าเกิดการทะเลาะวิวาทในบ้าน นะครับแล้วก็ดูวิธีการกระตุ้นพัฒนาการเด็กจะเติบโตได้อย่างไรก็ไม่ให้ติดทีวีไม่ให้ติดมือถือ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เออมีอะไรก็เออไปดูทีวีดูมือถือไปเลยดู
โยนให้จอ
iPad ไปเลยอย่างนี้มัน ก็เด็กก็อาจจะการพัฒนาการทางสมองการภาษาก็จะช้านะครับส่วนใครที่มีเด็กที่สมองพิการมาแล้วนะก็ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีวิวัฒนาการทางการแพทย์เยอะมากเลยตอนนี้ที่สามารถจะช่วยกันนะมีทั้งหุ่นยนต์มีทั้งการผ่าตัดแล้วก็กายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดช่วยได้ครับ
อืม ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านนะคะ ทั้งคนที่จะวางแผนเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ หรือว่าใครตอนนี้ที่มีน้องหรือว่าลูกหรือว่าครอบครัวมีญาติๆแล้วกันนะคะ คุณหมอที่ประสบเรื่องนี้อยู่ให้กำลังใจด้วยกันนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์